สบู่น่ะ มันยี่ห้อหยังตี้ป้อซื้อหื้อเขาก่อนน่ะ 2 ปี๋ป๋ายแล้วน่ะ โอ้ มันอย่ามาใจ๊อดแต๊อดว่า มันมีหั้นอยู่นั่นน่ะ น้องใจ๊อย่างใยล้ำเหลือ มันเถิงบ่หมด 2 ปี๋ป๋ายนั่นน่ะ
บ่หมดเจ้า เพราะน้องบ่ได้ถูมัน เพราะน้องบ่ได้ถูมัน
อะจืด
โอ้ยเซน แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
เอาขี้ยังมาเนี่ย
นะ กิ๋นข้าวนักๆ ลูก จะได้ใหญ่เวยๆ ถ้าน้องกิ๋นข้าวน้อย มันจะไปใหญ่ได้อย่างใย น้องเล่นก้าโทรศัพท์อะลูก เล่นก้าโทรศัพท์ เล่นหื้อมันเป๋นเวลากะลูก พอเถิงเวลาฮ้องมาอาบน้ำ น้องก็ต้องมากะ น้องเป๋นมะหย่ามะญิงนะ ถ้าน้องบ่อายหื้อเปิ้นกะ น้องจะเป๋นสาวแล้วเนี่ย 10 ขวบละ แหมบ่เมินเมนก็จะมาละ ผ้าห่มตี้นอน สำลีตี้นอน หัดเอาออกตากพ่อง เยี่ยวใส่อะ ป้อน้องขี้คร้านแล้วแน่ จะเป๋นสาวละ มาทำตั๋วอย่างละอ่อน 4-5 ขวบอยู่ มันบ่ใจ้ ผ้าห่มมันเอาออกตากพ่อง สกปรกอะ สำลีอะ ลากเอาออกตาก ผ้าเช็ดตั๋ว สระผมแล้วอาบน้ำแล้วต้องเอาไปผึ่งตี้แดดกะน้อง เตียวในน้องยังใส่ ป้อซื้อหื้อน้องอะ เตียวในซื้อหื้อกำสามแพ็คอะ ก็ป้อหันใส่ตั๋วเดียวอยู่หั้นน่ะ มันเป๋นอย่างใย ป้อถามบ่ดายเน่อ มันเป๋นอย่างใย บ่คันกะน้อง บ่คันกะ น้องเป๋นมะญิงนะ น้องเป๋นมะหย่ามะญิงอะ เข้าส้วมไปอะ เยี่ยวน้องยังบ่ลาด ขี้น้องยังบ่ลาด ป้อน้องก็บ่ฮู้ว่า ลูกคนอื่นเปิ้นจะเป๋นอย่างน้องก่อ เลี้ยงตุ๊กเลี้ยงยากอะ เลี้ยงตุ๊กเลี้ยงยากอะ ก็จวนไปทำบัตรประชาชนแหมอะ ลูกลุงเอเปิ้นปอไปทำมาแล้วอะ ลูกลุงเออะ 7 ขวบเปิ้นไปมาแล้ว เปิ้นเอาไปทำบัตรมาแล้วอะ แล้วน้อง 10 ขวบน้องบ่ยอมไปเตื้อ แล้วถ้าเกิดไปแอ่วหั้นแอ่วนี่ เกิดหลงต้าหลงตาง เปิ้นยับน้องไปตัดแขนตัดขา เอาไปเป๋นขอทานอยู่กรุงทงกรุงเทพฯ แล้วน้องจะเยียะใย แล้วป้อจะกึ๊ดอย่างใย บ่ปะหน้าน้อง น้องมีไหนก็บ่ฮู้ เปิ้นยับน้องไปเหียอะ เวลาป้ออู้อะ ไห้อะหยัง ป้อถามว่าไห้อะหยัง ยังบ่ฮู้จักฟัง
เหงื่อมันย้อย บ่ได้ไห้เจ้า มันฮ้อนเจ้า
วันนี้หยุดโฮงเฮียนเหียวันเนาะ แล้วป้อจะปาไปทำบัตรประชาชนเนาะ
ได้
เพื่อหลงต้าหลงตาง เปิ้นจะได้ฮู้ได้หันเนาะ เฮาจะได้มีบัตรเปิ้น ใผจวนไปไหนอย่าไปไปเด็ดขาด
เจ้า
เข้าใจ๋ก่อ สำหรับของลับ ป้อเป๋นป้อจาย ป้อจะสอน ใผมาหยุบมาเกาะมากำ แจ้งความอย่างเดียวเลย คือบอกป้อ ใผมาหยุบนม บอกป้อ ใผมาหยุบ อันนั้นมันเป๋นสิ่งตี้เปิ้นบ่หื้อใผมาหยุบมากำนะ เข้าใจ๋ก่อ ถ้าใผมาหยุบมากำ หื้อบอกป้อด่วนเลย
เจ้า
ป้อจะแจ้งความ
เจ้า
ตั๋วเป๋นแม่ญิง มันบ่ใจ้อย่างป้อจายเน่อ
เจ้า
หื้อจ๋ำกำป้อไว้เน่อเจ้า
เจ้า
เอากิ๋นข้าวเหีย เข้าใจ๋กิ๋น กิ๋นหื้ออิ่ม ไป
อิ่มแล้วเจ้า
เนาะ ถ้าอิ่มเดี๋ยวป้อจะกิ๋นขี้ซากเนาะ เดี๋ยวป้อกิ๋นขี้ซากน้อง น้องอิ่มแล้วยะ
อิ่มแล้วเจ้า
แหมอย่างนึ่งอะ สบู่น่ะ มันยี่ห้อหยังตี้ป้อซื้อหื้อเขาก่อนน่ะ 2 ปี๋ป๋ายแล้วน่ะ โอ้ มันอย่ามาใจ๊อดแต๊อดว่า มันมีหั้นอยู่นั่นน่ะ น้องใจ๊อย่างใดล้ำเหลือ มันเถิงบ่หมด 2 ปี๋ป๋ายนั่นน่ะ
บ่หมดเจ้า เพราะน้องบ่ได้ถูมัน
ก็ป้อก็นึกว่า มันอดมันทน มันเป๋นสบู่อะหยัง ใผแป๋งตังใด ป้อจะซื้อมาไว้บ่ได้
บ่ใจ้
ก้อนเดียว 2 ปี๋ป๋ายนี่ป้อก็เข้าใจ๋อย่างนั้นเหมือนกั๋น
น้องบ่ได้ถูมัน มันมีหั้นอยู่เหรอ
ก็มีหั้นน่ะ
เออ เดี๋ยวป้อเอาไปใจ๊เต๊อะ น้องบ่ใจ๊
มึงก็ถูอันนั้นแล้วกับอะ
ก็บอกตึง ก็บอกว่าบ่ได้ใจ๊ มันไปถูอะหยังตังนั้น
บ่ได้ใจ๊เนาะ
เออ ป้อเอาไปใจ๊เต๊อะ
เออ มะแลงเดี๋ยวป้อมึงเข้าเอามาใจ๊
เออ กิ๋นข้าวเหียอี่ป้อ เดี๋ยวเป๋นปี๋ต๋าย